ครับ มาถึงคู่ที่3แล้วครับ โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครพบกับโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีครับ
เริ่ม 0-0
เอาครับกีฬากรุงเทพมหานครจะได้เสิร์ฟก่อนโดยน้องยูครับเสิร์ฟมาลูกนี้แม่เสิร์ฟดีทีเดียวครับแต่รับได้ดีด้วยเช่นกันตั้งมาลูกนี้ฟาดเรียบร้อยครับ
กีฬาชลบุรีได้แต้ม้
โอ ทางด้านของน้องไอซ์ครับ เหมือนจะเตะฉลับด้วยหรือเปล่าครับดูอีกทีครับ แม่ฉลับนิดนึงครับโอ้
คะแนนแรกเป็นของโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีนะครับ
เสิร์ฟมาแล้วแล้วก็แม่ รับได้ครับตั้งมาจังหวะนี้ นะครับ
กีฬาชลบุรีได้แต้ม
เตะป้ายบล็อกลงไปเลยครับ น้องไอซ์ครับ ดูครับเตะไม่แรงนะครับ กระแทกบล็อกลงไป นะ
เหมือนเป็นสไตล์ของน้องไอซ์นะครับจะไม่ได้ฟาดแบบเต็มแรงครับแต่เน้นทิศทางครับ
พร้อม
ครับ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
ครับกีฬากรุงเทพมหานครเสิร์ฟมาลูกนี้อ้าวครับรับไปได้ตั้งมาเนียนๆครับฟาดลูกนี้เรียบร้อยครับ
กีฬาชลบุรีได้แต้ม
หวานเจี๊ยบครับ น้องไอซ์ครับ
ปาล์มครับ เสิร์ฟครับลูกนี้แล้วเปิดมาได้ครับ แล้วข้ามมาก่อนครับเป็นโอกาสของทางกีฬาชลบุรีครับแล้วดูลูกนี้ไอ้ฟาดยังได้อยู่ไหมได้อยู่ครับแล้วฟาดสวนคืนมาเป็นคะแนนของทางกีฬากรุงเทพมหานครครับ
กีฬากรุงเทพได้แต้ม
โอ้เป็น rally point ที่สนุกจริงๆครับ แล้วมันจังหวะนี้ครับยังรับได้ตั้งด้วยหลังเท้ามาให้น้องเบียร์ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับต้องชมคู่นี้ว่าสนุกสนานจริงๆครับ เล่นได้ดีทั้งคู่ครับเสิร์ฟมาลูกน้องไอซ์อ้าว
กีฬาชลบุรีได้แต้ม
แล้วกลายเป็นดีด้วยครับไม่ได้แรงมากครับโอ้ดูน้องไอซ์เสิร์ฟครับ สุดยอดครับดูครับ นี่ครับเหมือนปัดๆนิดๆครับแล้วก็แม่ขาตายไปนิดหรือเปล่าครับ แล้วเหมือนจะเป็นจุดเกรงใจด้วยว่าใครจะรับครับ เบียร์โยนมาให้อยู่เสิร์ฟลูกนี้ ติดเน็ตครับ
กีฬาชลบุรีได้แต้ม
จังหวะนี้แม่เหมือนเสิร์ฟตัด
กีฬาชลบุรีได้แต้ม
หยอดหยอดครับ เป็นคะแนนของทางกีฬาจังหวัดชลบุรีครับ
ก็ออกมารับไม่ทันครับเหมือนขาจะตายด้วยครับน้องโชคครับ
จุดครับ กีฬากรุงเทพกีฬานอก
ดูว่าน้องเบียร์จะเสิร์ฟยังไงครับ เสิร์ฟไปหาน้องเซฟครับแล้วต้องแก้มาก่อนครับ แล้วน้องโชคชงมาลูกนี้เรียบร้อยครับหวานเจี๊ยบครับ
กีฬากรุงเทพได้แต้ม
อะไรก็ไม่แน่นอนแล้วครับจังหวะนี้ครับ ดูครับจังหวะนี้แต้มที่ทำให้ไล่มาเหลือคะแนนเดียวครับฟาดลูกนี้ เรียบร้อยครับ น้องเบียร์ครับ
กีฬาจังหวัดชลบุรีครับนำเหลือคะแนนเดียวครับ
10-9
10-9 ครับ ปาล์มเสิร์ฟลูกนี้แหม
เสีย
โอ้โห
กีฬาชลบุรีได้แต้ม
ไปยันเพดานนู่นครับ
น้องโชคพยายามจะเปิดครับพี่นัทครับ
ดูครับ แรงขนาดไหนครับดูครับ ไปนู่นนะครับ ไปยันเพดาน
2 คะแนนครับ 11-9 ครับ
9-11
แข่งรุ่นอายุเท่าไหร่รุ่นอายุไม่เกิน18 ปีนะครับ
ครับ เอาครับเสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โห
ได้ไหมครับ
ว้าว
แม่สู้
โอ้ต้องขอบคุณความพยายามนะฮะโดนหน้าใครหรือเปล่าครับ
กีฬากรุงเทพได้แต้ม
แม่กองเชียร์หลบแทบไม่ทันครับ
พร้อมครับ
ถ้าเป็นผู้ชายอย่างผมคงอาจจะโดนก้านคอไปแล้วนะฮะ ดูครับ
ดูครับดูนี่นี่นี่
ดูฮะ ดูฮะ ดูครับ พี่ยาเดี๋ยวผมขอเตะ
11-10
ของชลบุรีแต่กรุงเทพเสิร์ฟครับ กรุงเทพเสิร์ฟมา
ออก
ว่า
กีฬาชลบุรีได้
และ
ออกไปเองครับแอดเอกครับ
แต้ม 15-10 เกมเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน
โอ้โหเกมเลยครับเป็น ของกีฬาจังหวัดชลบุรีครับเอาชนะไปได้ 15-10 ครับในเซตแรกครับนี่ครับโอ้โห ออกไปเยอะครับ น้องยูคุมไม่อยู่ครับ
ในเซตที่1ทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีชนะด้วยคะแนน 15-10 พักครับ
ได้ไปแล้วครับเซตหนึ่งครับแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาลูกนี้
กีฬากรุงเทพได้แต้ม
โอ้โหลูกแบบนี้ครับ <laughs> ไม่ค่อยได้เจอครับ
มาอีกแล้วครับ
ดูครับเสิร์ฟเข้าหัวครับแอดเอกครับดูครับแล้วก็เอาหัวตั้งมา <laughs> ย้อนกลับมา
คล้ายๆเมื่อวานครับที่แทงเข่าสวนครับ
ครับโอ้โห
วันนี้ใช้หัวสวนครับ
เสิร์ฟมาลูกนี้อ้าว
ดี กีฬาชลบุรีได้แต้ม
ลูกพุ่งเป็นจรวดเลยครับน้องปาล์มครับโอ้โหสุดยอดครับดูฮะ
สมฉายาครับ
อ๋อ ครับ
ปาล์มตีนระเบิดครับโอ้โหมุมดิกครับ
ไม่ทันได้ขยับแล้วครับ เสิร์ฟมาลูกนี้แม่ดีทีเดียวน้องปาล์มครับ
กีฬาชลบุรีได้แต้ม
เสิร์ฟยัดเข้าตัวครับ ดูครับ นี่ครับ เสิร์ฟยัดมาเลยครับโอ้โห
2 คะแนนติดกันครับ
ครับ
นี
กีฬากรุง่เทพได้แต้ม
เรา
ไม่เข็ดครับ
อยู่
<laughs> กีฬาจังหวัดชลบุรีไม่เข็ดครับ
2 ลูกแล้วครับที่โดนหยอดครับ
ครับ ไม่เข็ดครับโอ้โห ขยับไม่ทันครับ
โอ้โหไม่ยอมจริงๆครับกีฬากรุงเทพมหานครครับกีฬากรุงเทพมหานครนำ2
6-8
คะแนนแล้วนะครับแป๊บเดียวครับ
ดี
แล้วเอาแล้วครับนั่นแหละครับ
กีฬาชลบุรีได้แต้ม
นี่จังหวะที่เขาเข้าเลยครับ คนขยับช่วยครับ แบ็คต้องมาช่วยครับ เอาเสิร์ฟมารับได้ตั้งมาลูกนี้มันไกลไปหรือเปล่ายัง มาได้ครับ และกรุงเทพมหานครบุกบ้างครับแล้วก็โดนบล็อกครับ
กีฬาชลบุรีได้แต้ม
นี่ครับ
แม่มันผิดตรงไหนครับมันต้องมีอะไรที่ผิดพลาดครับ
หยุดครับ
ต้องบอกว่าโอ้โห
กีฬากรุงเทพเวลานอก
ชงมาดีแล้วนะครับ เสิร์ฟ
เอา
ติดเน็ตอีกครับ
กีฬาชลบุรีได้แต้ม
ครับ เสิร์ฟครับ เสิร์ฟลูกนี้เอายังรับไว้ได้ครับตั้งมามันย้อนไปนิดนึงครับนั่นแหละฮะ
กีฬาชลบุรีได้แต้ม
จังหวะชงครับโดนเสิร์ฟจี้ไปครับ
ต้องเปลี่ยนตัวครับ น้องเบียร์ต้องออกไปพักก่อนครับ
อีกแต้มเดียวเกม
เปลี่ยนตัวทำครับ
11-14
แต่มันอีกแต้มเดียวเกมครับแอนเอกครับ เสิร์ฟลูกนี้เอาครับชลบุรีรับได้ตั้งมาฟาดลูกนี้เอาครับ
กีฬาชลบุรีได้แต้ม 15-11 เกมเช่นหลังครับ
เรียบร้อยเลยครับ
เปลี่ยนแดน
15-11 ครับกีฬาจังหวัดชลบุรีชนะไป2 เซตรวดครับ
เชิญผู้ควบคุมทีมและผู้เล่นสำรองทั้งสองทีมครับเชิญครับ แต่การให้เรียบร้อย
15-10 15-11 ครับ
นำอยู่ช่วงแรกแท้ๆครับกรุงเทพมหานครครับแม่มาโดนแซงช่วงท้ายครับ โอ้
นี่ครับ
ในเซตที่2ทีมโรงเรียน